ปัญหาแอร์เย็นไม่ฉ่ำลมไม่แรงนะครับ มาดูนะครับ แก้วิธีไหนนะครับ ลมไม่แรงนะครับ ให้เช็คดูกรองแอร์ก่อนนะครับ บางท่านไม่รู้นะครับ ว่ากรองแอร์อยู่ตรงไหนนะครับ จุดนี้เลยนะครับกรองแอร์นะครับ นี่นะครับ แกะชุดนี้ออกมาดูนะครับ งัดเลยครับ งัดแผ่นนี้ออกมานะครับ นี่ครับ กรองแอร์อยู่จุดนี้นะครับ เห็นหรือเปล่าครับ ใช้มือดึงออกมาตรงๆนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ แก้ปัญหาเรื่องลมไม่แรงนะครับ ความเย็นพอใช้ได้แต่ลมไม่แรงก็จะทำให้เย็นไม่ฉ่ำนะครับมาดูสภาพกรองแอร์นะครับ ฟิลเตอร์แอร์หรือกรองแอร์นะครับ นี่เลยนะครับ จะทำให้ลมไม่แรงนะครับ นะครับกรองแอร์ตันนะครับ ลมไม่แรงแอร์เย็นไม่ฉ่ำนะครับ แล้วเราก็ต้องดูแลทำความสะอาดนะครับ ฝุ่นภายในห้องเก๋งด้วยนะครับ ถ้าเราไม่มีเป่าลมใช้น้ำแรงๆฉีดก็ออกนะครับ ฉีดด้านนี้นะครับที่ฉีดออกนะครับ นี่นะครับดูนะครับ พอสะอาดแล้วนะครับ สะอาดแล้วแล้วก็สะบัดให้แห้งแล้วก็ใส่คืนเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ฉีดออกให้หมดนะครับ สะอาดแล้วสะบัดให้แห้งนะครับ แล้วก็ใส่คืนเหมือนเดิมนะครับ แหย่เข้าไปตรงๆนะครับ เข้าอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ แก้ปัญหาเรื่องลมไม่แรงนะครับ ความเย็นไม่ฉ่ำนะครับ ประกอบคืนนะครับ เรียบร้อยครับ